สวัสดีครับผมเจอหน้าผมกันอีกแล้วนะครับผมก็ต้องรู้แล้วสินะว่าผมจะพามาที่ ERGOtrend นะครับคราวที่แล้วนะครับที่ผมมา ERGOtrend เนี่ยคือผมเจออะไรที่มันแบบในชีวิตบอกเลยนะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับเนี่ยเข้ามาที่ ERGOtrend นะครับก็จะเป็นโทนสีส้มๆแบบนี้เลยนะครับ นวัตกรรมใหม่จะถือว่านวัตกรรมไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น นะครับที่นี่นะครับนอกจากจะมีเก้าอี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการนอนนะครับ เห็นไหมเตียงข้างหลังเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นนวัตกรรม Memory Foam นะครับและถ้าถามว่าพิเศษตรงไหนแล้วก็เราไปดูด้านในของที่นอนกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงตัวนี้นะครับเป็น Orthocare Gen แรกนะครับอันนี้เป็น Gen แรกที่เขาขายมานะข้างบนนี้เป็น topper อันนี้เป็น topper ของเขาเนี่ยเรียกว่า Orthoflex นะครับ เป็นอย่างนี้ Orthoflex ความสบายในแบบที่ปรับได้นะครับนอนแน่นนอนนุ่มแบบเย็นหรือแบบอุ่น4ระดับแต่เอาจริงๆนะครับวันนี้เราไม่ได้พามาดู Orthoflex หรือ Orthocare Gen แรกนะครับเราไปดูที่นอนกันดีกว่านะครับมันจะเป็น Orthocare Gen 2 นะครับ Orthocare Gen 2 เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันพิเศษกว่าที่อื่นพิเศษกว่าอย่างอื่นอย่างไรนะครับไปดูกัน นี่เลยนะครับ เราโชว์กันแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า Orthocare Gen 2 นี่นะครับมี เรื่องราวกันถึง7ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับมันไม่ใช่เป็นที่นอนสปริงธรรมดานะมันเป็นที่นอนยางพาราที่แบบเย็นนะครับมันเย็นยังไงจริงๆมันเย็นตั้งแต่นี่เลยนะครับ นี่ มันเย็นตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับมันเป็น Cooling Comfort Cover นะครับชั้นต่อมานะครับมันก็จะเป็น Natural Latex นะครับคอนะครับนี่เป็น latex core ชั้นต่อไปนะครับมันคือ Memory Gel Foam นะครับผม ผ่านไปแล้วเท่าไหร่3ชั้นนะ1 2 3นะชั้นที่4ของเขานะครับจะเป็น Zigzag Zone Comfort นะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันใกล้ๆเลยข้างในกันเลย Exclusive นี่นะครับนี่ จะเป็น ร่องที่เอาไว้บากนะครับรองรับแรงกดทับแรงกระแทกนะครับทำให้ตัวที่นอนเนี่ยมันนุ่มแล้วก็คืนตัวนะครับผมชั้นต่อไปนะครับมันคือ Dynamic Support Grid นะแล้วก็ชั้นต่อไปนะครับเป็นชั้นที่สามารถกระจายแรงกระแทกนะครับมันคือ Stabilizer Base Foam นะครับนี่ เป็นอย่างนี้ เป็นตัวกระจายน้ำหนักนะครับแต่ว่าใครมานอนข้างๆเนี่ยไม่รู้ตัวหรือว่าใครเอาอะไรมาวางเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะครับมันจะนอนสบายมากนะครับสำหรับคนที่ตื่นง่ายนะแล้วก็คนที่ขี้ร้อนอันนี้ต้องจัดแล้วนะครับผมชั้นสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็น Premium Protective Shield นะครับ ก็กันกระแทกกันการกดทับเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นชั้นล่างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่นอน7ชั้นนะเว้ยมันไม่ใช่ที่นอนที่แบบเป็นที่นอนสปริงหรือที่นอนยางพาราธรรมดานะครับใครที่เคยนอนแบบนั้นนะก็ลองเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดูนะครับรับรองนะครับว่าหลับสบายเลยทีเดียวเก็บให้เขาก่อนเก็บให้เขาก่อน เก็บยังไงวะเนี่ย ก็เป็นความพิเศษนะครับที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะก็จะมาเจอกันที่นี่นะครับ ErgoTrend นะครับดูได้ทุกสาขานะใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปดูสาขานั้นได้เลยนะครับการนอนน่ะเหรอถ้าถามว่าผมจะนอนให้ดูไหมแล้วก็นอนแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถอดรองเท้าแป๊บ ไปนอนกันโอ้ยสัมผัสแรกนั้นโอ้โห เอาจริงๆนะคือมันแน่นหนานุ่มสบายนะครับ ตัวผ้าคลุมเนี่ยนะ ที่มันห่อหุ้มเตียงทั้งหมดไว้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าใครชอบนอนเย็นๆเนี่ยถูกใจถูกใจแน่นอนนะครับ จริงๆมันไม่ได้หมดแค่นั้นเว้ยจริงๆมันมีเตียงที่เป็นเตียงปรับระดับไฟฟ้าไอ้ตัวนี้แหละนะครับที่ผมบอกว่าผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพิ่งมาเห็นที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคุณเชื่อไหมว่าเตียงเนี้ยมีรีโมทเว้ยนี่ครับอันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะมันคือรีโมทเตียงเว้ยทุกคนมันมีรีโมทไว้ทำไมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับมันมีไว้ปรับระดับเตียงเว้ยสำหรับคนที่แบบ นอนท่าไม่ถูกสักทีอะไรเงี้ยนอนไม่หลับนอนหลับยาก กดไหลย้อนนะครับหรือนอนกรนนะสำหรับปรับระดับเตียงนอนได้นะครับมันก็จะมีหลายฟังก์ชันเลยนะครับว่าเป็นการเนี่ย เป็นการยกหัวขึ้นมาเป็นการยกส่วนขาให้ตั้งชั้นโหมด memory นะที่เป็น M1 เนี่ย กับ M2 เนี่ยแถมมันมีไฟด้วยเว้ยปิดไฟนอนอ่ะแล้วแบบมันมืดเนี่ยเดินมองไม่เห็นสามารถเปิดไฟ ambient ข้างล่างเตียงได้ด้วยแล้วก็มีโหมด anti snore นะครับก็คือแบบการกรนอ่ะสำหรับคนที่นอนกรนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละโหมดมันเป็นยังไงนะ อ่ะไอ้ข้างหลังเนี่ยคือ Orthocare Gen 2 นะครับนอนคู่กับ Soft Plus Gen 2 เนี่ยโคตรสบายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดแรกกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต่อไปก็โหมดนี้เรามาดูกันนะครับ โหมดแรก เฮ้ย มันจะสั่นนิดนึงมันจะสั่นนิดนึงมันเริ่มขยับแล้ว โหมดแบบ เฮ้ยมันจะสั่นช่วงหัวเว้ยทุกคนหยุดสั่น กด stop นะครับมันจะหยุดสั่นไว้ทุกคนเรายกส่วนหัวกันบ้างนะครับอันนี้คือโหมดยกแล้วนะยกหัวยกขายกนี่นะนี่ยกนะ anti snore เป็นยังไงนะครับอยากจะรู้ anti snore จะมีการยกส่วนหัวนี่ยกส่วนหัวแบบนี้ ยกส่วนหัวขึ้นมานิดนึง มันคือโหมดที่แบบตั้งค่าไว้แล้วนะครับระดับเนี้ยคนจะกรนน้อยลงซึ่งผมว่าการยกส่วนหัวมาเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกนะคือมันก็นอนได้อยู่ น่าสนใจน่าลองนะเริ่มเอาลงแล้ว อันนี้คือยกหัวนะยกส่วนหัว อันนี้มันยกจนเราขึ้นมานั่งได้เลยนะครับเนี่ยจริงๆก็คือกดส่วนหัวลงก็กดอันลงนะครับ เดี๋ยวลองกดแฟลชดูเลยนะครับ อันนี้ยกส่วนขาดูบ้างยกส่วนขา หลังจากที่ผมได้ลองมาแล้วนะครับยกส่วนหัวเนี่ยมันยกถึงขั้นที่แบบลุกขึ้นมานั่งได้เลยสำหรับบ้านไหนนะครับที่มีคนเฒ่าคนแก่นะก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับสมมุติว่าเขาแบบติดเตียงคือแบบลุกไม่ไหวแล้วเราใช้รีโมทนะครับพยุงเขาลุกขึ้นมาได้นะครับพร้อมกับ Orthocare นะครับ Gen 2 เนี่ยสามารถช่วยได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีกรดไหลย้อนก็ช่วยได้นะครับนอนคู่กับหมอนนั้นเนี่ยโคตรสบายบอกเลยนะแอบเห็นนิดนึงมีช่องเสียบ USB ด้วยดู เห็นไหมมีช่องเสียบ USB ด้วยเปิดไฟนี่นะครับก็จะมีไฟ LED นะครับเล็กๆนะเป็นตามไฟอยู่นะครับถ้าเกิดอยู่ในห้องมืดๆเนี่ยคือก็จะสว่างชัดกว่านี้นะครับผม นะครับผมถ้าใครอยากจะสัมผัสนะครับประสบการณ์เตียงยกได้นะครับหรือเตียงมีรีโมทเนี่ยก็ให้มาสัมผัสได้ที่ ergotrend เลยนะครับทุกสาขานะครับมีให้ทดลองนอนมีให้ทดลองนั่งกันเยอะแยะนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพและก็รักความสบายนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะจะพาไปดูอะไรกันต่อนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครสนใจสินค้านะครับก็มาดูได้นะครับที่ ergotrend เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บาย